จำนะฮะ แค่จำขึ้นมาว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยจำขึ้นมาชั่วลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยได้บุญสูงสุด ทีนี้การที่จำว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงนี่คือยังไงหมายความมานั่งท่องเหรอว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงขันธ์ห้าไม่เที่ยงอย่างนี้เหรอไม่ใช่ คือจะต้องเห็นว่า รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยมันเกิดจากเหตุ นะฮะมันมีเหตุมันถึงเกิด เมื่อมีเหตุมันก็เกิดพอเหตุดับมันก็ ดับนี่คือความไม่เที่ยงของมัน อย่างเช่นเราเห็นว่าเอ๊ะเมื่อกี้ก็ไม่เสียใจนะ แต่พอมีเสียงดาบฟับเข้ามาความเสียใจเกิดฟึบเลย เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนคำพูดใหม่อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษความเสียใจก็ดับไป เนี่ยนะเราเริ่มเห็นว่าอ๋อมันมีเหตุเกิดมันก็เกิด พอมันไม่มีเหตุมันก็ดับไป นึกออกไหมคะ หรือว่าเหลือบตาไปเห็น เหลือบตาไป เห็นปั๊บก็จำเลยหนังสือใช่ไหมคะ อ่ะทำไมความจำมันถึงเกิดอ๋อมันมีเหตุมันรับรู้ใช่ไหมคะ มันรับรู้มันก็มีเหตุจำว่าหนังสือ แล้วมันก็ดับไปหมดเหตุมันก็ดับไปมันหันมานี่อ้าวไมโครโฟน ดับอันนี้แล้วก็มาเกิดอันนี้อีกละ ความจำก็เกิดจากเหตุไหมคะ ความคิดเกิดจากเหตุไหมคะ อ่าไม่ชี้ชวนพวกเราวันนั้นน่ะไปไปเที่ยวน้ำตกไหมพวกเราก็ไปไหมคะ ยิ้มไปแล้วแต่พอบอกไปถึงที่จะตัดคอบายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเอ๊ะมันมีเหตุมันก็เกิดแต่พอมันเหตุมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน อันนี้คือเห็นว่ามัน ไม่เที่ยงเข้าใจไหม เนี่ยฮะถ้าเราเห็นว่าขันธ์ห้าเกิดจากเหตุเมื่อเหตุมันดับ มันก็ดับเมื่อเหตุไม่มีมันก็ไม่เกิด ไหนลองว่าสิ ขันธ์ห้าเกิดจากเหตุ เมื่อมีเหตุมันต้องเกิด แต่ถ้าเหตุมันดับมันก็ดับถ้าไม่มีเหตุเลยมันก็ไม่เกิดถูกไหมไหนว่าอีกรอบสิงงไหม ขันธ์ห้าเกิดจากเหตุ ถ้ามีเหตุมันก็ต้องเกิด ถ้าไม่มีเหตุ มัน มันก็ดับมันก็ไม่ เอ้ยถ้าเหตุมันดับเนี่ยถ้าเหตุดับ มันก็ดับ ถ้าเหตุไม่เกิด มันก็ไม่เกิด อย่างตอนนี้นะฮะแม่ชีจะให้พวกเราเกิดเหตุเกิดขันธ์ห้าชนิดหนึ่งแล้วมันทำยังไงมันก็ไม่เกิดเพราะมันมันไม่มีเหตุอ่ะ เดี๋ยวนี้แม่ชีจะลองบังคับดูนะพวกเธอจงเข้าฌานสี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยฌานหนึ่งยังไม่ได้เลยแม่ชีเอ้ยมันไม่มีเหตุอ่ะนึกออกไหมฮะ มันก็ไม่เกิดจริงป่ะ เข้าใจไหมฮะเธอจงเข้าฌานเจ็ด อากินจัญญายตนะฌานให้เวลาสองนาทีโอ้ สองคูณสองร้อยก็เข้าไม่ได้ไม่ใช่เอ้ยอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ก็ยังเหตุไม่พร้อมอ่ะนึกออกไหมเหตุที่จะให้เกิดไอ้ฌานเจ็ดเนี่ยมันยังไม่มีเมื่อไม่มีเหตุมันก็ไม่ ไม่เกิด พระอรหันต์เจ็ดขวบ หมดเหตุแล้วที่จะเกิดทุกข์อีกต่อไป แล้วเอาผู้หญิงสวยไปยืนต่อหน้าพระอรหันต์เจ็ดขวบ ก็ไม่เกิดกิเลสนึกออกไหม มันไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดอีกแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเที่ยงหรือไม่เที่ยงคะ ไม่เที่ยงมีเหตุมันก็ เกิดไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดเหตุดับ มันก็ดับ พวกเรายังมีเหตุเกิดอยู่ไหมคะ มีเหตุเกิดทุกข์อยู่ไหมคะ ถ้าเหตุเกิดทุกข์มันดับทุกข์มันก็ ดับถ้าไม่มีเหตุเกิดทุกข์อีกแล้วก็ ก็ไม่ทุกข์อีกแล้ว พวกเรายังมีความหลงเพลิดเพลินชอบมากอยู่ไหมคะ ก็ต้องทุกข์อยู่ไหมคะ แต่ถ้าไม่มีความหลงเพลิดเพลินชอบมากแล้วก็ ก็ไม่ทุกข์ใจอะไรจะสูญเสียอะไรจะพลาดพลาดอะไรจะเสียหายก็ไม่ทุกข์อีกแล้วเพราะ ไม่มีเหตุเกิดทุกข์แล้วเข้าใจยัง การเห็นอย่างนี้ฮะได้บุญ สูงสุดเพราะเห็นอริยสัจ แต่แค่จำนะแค่เป็นความจำเนี่ย พูดในแง่ของบุญเนี่ยได้บุญสูงสุด ภาษาสั้นๆในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าผู้ใดได้อนิจจสัญญาชั่วลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย ได้บุญสูงสุด จำขึ้นมาแวบหนึ่ง บุญรองลงมาคืออะไรคือ ทำสมาธิ เจริญเมตตา ไม่มีประมาณเนี่ยนะ ชั่วดมของหอมพวกเราดมของหอมนานไหม ของหอมอ่ะเราก็ คงไม่มีใครดมเป็นชั่วโมงจริงป่ะดมสักพักมันก็เออพอละจริงไหม เนี่ยใครเจริญเมตตาแค่ช่วงเวลานี้นานขึ้นไหมคะเมื่อกี้ เมื่อกี้ลัดนิ้วมือเดียวได้บุญสูงสุดแต่ถ้าใครเจริญเมตตาสัพเบสตาสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีเวรกันเลยนะ ทำได้นะหมายความว่าจิตเสพฌาน มีเมตตาไม่มีประมาณไปทั่วทิศทางเนี่ย ต้องใช้เวลาประมาณดมของหอมเนี่ย ได้บุญ น้อยลงมาหน่อย เมื่อกี้ปัญญาใช่ไหมคะเห็นอนิจจัง บุญรองลงมาคือสมาธิ ที่แผ่เมตตาได้เจริญเมตตาได้ เอาได้ไหมพวกเราทำได้ไหม เคยมีจิตยิ่งใหญ่ไหมคะว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีเวรกันเลยอย่าเบียดเบียนกันเลยข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกตลอดไปเพราะเป็นการเบียดเบียนทำได้ไหม บ่ได้ขอเว้นก่อนใช่ไหมขอเว้นไก่ เพราะเราชอบไก่ทอดอย่างเงี้ยเออ บุญอันนี้ได้ปะ บ่ได้พับไปอีกสองนิ้วบ่ได้ เอาต่อไปบุญต่ำลงมาอีกคือบุญรักษาศีลตลอดชีวิต ได้ไหมคะศีลห้า ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มน้ำเมาตลอดชีวิตได้ไหมคะถ้าได้ได้บุญอันดับสาม ได้บ่ โห เจ้าบุญน้อยเนี่ยต้องเรียกใหม่ว่าเจ้าบุญน้อยทำไมบุญน้อยอย่างนี้ เอาบ่ได้เหรอเอางั้นลงมาอีกต่ำลงมาอีก อย่าคุยกันนะ ต่ำลงมาอีกคือ ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ระลึกนึกถึง ตลอดชีวิต มีปัญหามีอะไรต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนให้ทำยังไงนึกถึงพระธรรมนึกถึงอริยสาวก บุตธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิได้ไหม ได้บุญปสี่นะได้บุญอันดับสี่เกรดสี่ แต่ทั้งหมดนี้ใช้สตังค์ไหมคะเนี่ย แต่ได้บุญไหมคะเนี่ย ได้บุญสูงสุดได้บุญรองลงมาคือสมาธิแผ่เมตตารองลงมาคือถือศีลห้าตลอดชีวิต ได้บุญรองลงมาก็คือเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ นะคะ การเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ คือการ รู้จักคุณค่าของพระรัตนตรัยคุณคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วรู้ว่าควรจะเอาสิ่งใดมาปฏิบัติ อุปมาเหมือนคนที่ไปหาหมอ แล้วก็เอาหมอเนี่ยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกนึกถึง หมอสั่งอะไรก็จดไว้ หมอให้ยามาก็จำไว้ว่าต้องกินเวลาไหน สมมติว่าเราเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าเวลาเกิดวูบวาบอะไรขึ้นมาต้องเอายาอมใส่ใต้ลิ้นไว้นะ เราก็จำพยายามระลึกได้ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอย่าไปกินไขมันมากนะแล้วต้องออกกำลังกายนะแล้วต้องไม่เครียดนะอะไรเงี้ยเราก็จำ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 พอกลับมาถึงบ้านเวลามีเรื่องเครียดๆเราก็ระลึกถึงหมอขึ้นมาคือเริ่มเริ่มมีอาการที่หัวใจแล้วก็ ให้หมอบอกอย่าเครียดแล้วก็คุยกันลูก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 อย่าให้พ่อเครียดนะพ่อใกล้ตายแล้วนะลูกตอนนี้แสดงว่าเราระลึกถึงคำสอนของหมอได้นึกออกไหมฮะแบบนี้หมอเป็นสรณะหมอเป็นที่พึ่งเราได้ไหมคะ ได้แต่ถ้าเราไปหาหมอ หมอบอกให้เราไปเบิกยาแล้วก็เขียนคำสั่งให้ว่าให้ทำอย่างนี้เราไม่สนใจเลยเราไม่เบิกยาเราไม่เอาอะไรแต่เราขอรูปหมอนึกออกไหม ขอรูปหมอรูปที่รับปริญญาในคลินิกนั่นนะฮะเราบอกรูปนี้เท่มากขอรูปใหญ่ หมอก็แปลกใจอ่ะอยากได้มากก็ให้รูปนี้ไปพอเสร็จขอรูปเล็กที่อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ขอรูปเล็กด้วยพอเราได้รูปเล็กเราก็ออกมาก็ใส่กรอบรูปหัวใจเลยนะฮะ ที่เขารับกรอบพระน่ะเห็นไหมที่นี่รับทำกรอบพระแล้วก็เอารูปหมอเล็กๆเนี่ยไปทำกรอบแล้วห้อยคอเลย แล้วรูปใหญ่แล้วก็ขึ้นหิ้งบูชาเลยจุดธูปเก้าสิบเก้าดอก หมอวังสรณังคชามินะฮะ ข้าพเจ้าขอเอาหมอเป็นที่พึ่งเนี่ยนะ แล้วเวลามีเรื่องตกอกตกใจหัวใจเต้นตึ๊บตับเราคว้ารูปหมอขึ้นมาหมอช่วยด้วยหมอช่วยด้วย ไอ้ไอ้คนแรกกับคนหลังนี่ใครมันจะตายก่อนใคร ไอ้คนหลังตายเพราะมันเอาเป็นที่พึ่งแบบไหนคะ แบบไม่รู้ความหมายใช่ไหมไม่ได้ประโยชน์ที่แท้จริง เดี๋ยวนี้คนไทยเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแบบคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง เอาเหรอเธอเหรอ เหรอไปว่าให้ใครน่ะ มีเหรียญไหมครับ มีเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ มีของดีไหมครับหลวงพ่อครับ กันเหนียวมีไหมครับหลวงพ่อครับประเภทยิงไม่ออกฟันไม่เข้าแล้วครับหลวงพ่อครับอะไรเงี้ย เราจะเอาเป็นประเภทเอาไปห้อยใช่ป่ะ เราจะเอาพุทธรูปมาทำเป็นเหรียญแล้วก็เอามาห้อยเอาหลวงพ่อมาทำเป็นเหรียญแล้วก็ห้อยห้อยที่จริงเขาให้ห้อยเพื่ออะไร เพื่อให้นึกถึงคำสอนของท่านใช่ไหม ว่าเวลาเรานิสัยเลวอย่างเงี้ยเราต้องนึกถึงว่าเฮ้ยไม่ดีต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่ ไม่งั้นไม่มีที่พึ่งนะ ทำตัวไม่ดีเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนนะอย่างเงี้ย แต่เรากลับเอามาเป็นที่พึ่งแบบ ช่วยด้วยอะไรเงี้ยนึกออกไหม แล้วก็เอาตั้งหิ้งไหมคะ ธูปเต็มไปหมดอะเนาะ จนไฟไหม้บ้าน เข้าใจคำว่าเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะหรือยังคะ เอาเป็นสรณะคือเอามาเป็นที่ ระลึก นึกถึงเข้าใจไหม มีผู้หญิงคนหนึ่งมาวัดแล้วเขาก็มาฟังธรรมว่ามันเป็นร่างกายเป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลม เวทนาก็เป็นเพียงความรู้สึกซึ่งไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขากลับไปที่บ้านพอดีเขาไปป่วยเขาก็ดูอย่างเงี้ยเขาก็โอ้กายคือกองดินน้ำไฟลมเขาบอกโอ้จิตมันโล่งขึ้นเยอะเลยคือเมื่อก่อนนี่จะกระวนกระวายกระสับกระส่ายมากนอนไม่หลับอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเขาได้ธรรมะเป็นที่พึ่งไหมคะ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นบุญข้อที่สี่ง่ายหรือไม่ง่าย ไม่ง่ายถ้าคุณยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าตัวจริงพระธรรมพระสงฆ์นะคะ อ้าว บุญต่ำลงไปอีก ต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วนะเรียงต่ำลงไปนะ บุญต่ำลงไปอีกก็คือ ถวายวิหาร นะสร้างศาลาถวายสร้างกุฏิถวายสร้าง เอ่อเขาเรียกอะไรโบสถ์ถวายขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาเรียกวิหารทานหมดเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะวิหารคือเรามักจะคิดว่าวิหารก็คือวิหารโบสถ์ก็คือโบสถ์ไม่ใช่ โบสถ์ก็เป็น วิหารกุฏิก็เป็น วิหารวิหารแปลว่าที่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นสร้างที่อยู่ ถวาย พระภิกษุสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ให้ได้มาปฏิบัติธรรมได้บุญต่ำลงไปอีก นะต่ำลงไปนะ ต่ำลงไปอีกคือ ถวายสังฆทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข คือมีพระพุทธเจ้านั่งอยู่หนึ่งพระองค์แล้วก็มีหมู่สงฆ์นั่งรุบเป็นห้าร้อยเนี่ยแล้วเราก็เข้าไปถวายทานต้องลงทุนสูงไหมคะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะฮะอันเนี้ยได้บุญต่ำลงไปอีก เห็นไหม เราสร้างวิหารราคาสามสิบล้านถวายได้บุญน้อยกว่าอะไรคะ เอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะได้บุญน้อยกว่ารักษาศีลตลอดชีวิตได้บุญน้อยกว่าเจริญเมตตาชั่วดมของหอมได้บุญน้อยกว่า การมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า นะคะ เอาเอาต่ำลงไปอีกเมื่อกี้อะไรนะ ในด้านวัตถุนี่อะไรบุญสูงสุดในด้านวัตถุเนี่ย วิหารทานได้บุญสูงสุดเพราะนั้นวิหารทานนี่สังเกตไหมมีน้อยคนที่จะทำคนเดียวใช่ไหมคะ ส่วนมากจะเป็นสามัคคีไหมคะก็ต้องช่วยๆกันทำเนาะ มีน้อยคน ที่จะไปทำวิหารเพียงคนเดียว มีมีไม่กี่คนนะ บุญต่ำลงไปอีกก็คืออะไรคะ ถวายหมู่สงฆ์พร้อมด้วยพระพุทธเจ้าอันนี้ต่ำลงไปนะ ต่ำลงไปอีกคือถวายให้ใครคะ ถวายให้พระเจ้า เท่านั้นไม่มีหมู่สงฆ์เข้าใจไหมฮะมันก็ต้องได้น้อยกว่าจริงป่ะ จริงไหมจริงไหม ถวายพระสงฆ์พร้อมด้วยถวายพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่สงฆ์กับถวายพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวอันไหนได้บุญน้อยกว่ากัน ถวายพระเจ้าเพียงพระองค์ ถวายพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเนี่ยได้บุญมากกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่เรียกชื่อว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตรัสรู้แล้วก็สอนคนได้บุญมากกว่าถวายให้กับพระ ปัจเจกพุทธเจ้าที่รู้ธรรมแล้วไม่สอนคนนะ ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าได้บุญมากกว่าอะไรคะ พระอรหันต์เป็นร้อยนะฮะ พระอรหันต์เป็นร้อยเนี่ยเราไปถวายเนี่ยได้บุญน้อยกว่าพระปัจเจกเพียงรูปเดียวเพียงพระองค์เดียว พระปัจเจกเป็นร้อยได้น้อยกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเข้าใจไหม เพราะนั้นถวายพระอรหันต์ เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเป็นหมื่นจริงป่ะ ถวายพระ ถวายให้พระอรหันต์เป็นหมื่นนะฮะ ยังได้น้อยกว่าถวายให้พระเจ้าเพียงพระองค์เดียวจริงป่ะ เพราะว่าพระเจ้ามีบารมีเยอะนะฮะสอนคนได้มากกว่า อันนี้ก็จะเรียงต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ พระอรหันต์ก็ต้องได้มากกว่าพระ อนาคามีพระอนาคามีก็ได้มากกว่าพระสกิทาคามีพระสกิทาคามีก็ได้มากกว่าพระโสดาบันพระโสดาบัน เพียงคนเดียวเนี่ยที่เราเอาไปให้เนี่ยได้บุญเท่าไหร่ทราบไหม พระพุทธเจ้าบอกว่านับไม่ถ้วน ก็อย่างที่เมื่อกี้ฮะเวลามาพราหมณ์ถวายของ แปดหมื่นสี่พัน ชิ้นใช่ไหม แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พัน แต่ไม่มีพระโสดาบันไม่มีพระสกิทาคามีมารับเลยแม้แต่คนเดียว ท่านเวลามะบอกโอ้โหการให้ทานครั้งนั้นนะเธอได้บุญน้อยกว่าที่เธอเอาอาหารเอาวัตถุสิ่งของไปถวายพระโสดาบันเพียงครั้งเดียว เพราะนั้นการถวายของให้กับพระโสดาบันจึงได้ผลบุญเท่าไหร่คะ นับไม่ถ้วนนับนับเท่าไหร่ก็นับไม่ถ้วนนะฮะ ทีนี้ถวายให้กับพระโสดาบันนี่ได้บุญมากกว่า ถวายให้กับฤาษีที่หมดราคะ ฤาษีนอกศาสนานะฮะมีนะฮะบางคนบำเพ็ญตบะได้ฌานสี่ฌานห้าฌานหกฌานเจ็ด ราคะไม่รบกวนใจเขาเลย นั่งเข้าตบะ เราเอาของไปถวายฤาษีนะฮะได้บุญแสนโกฏ นับได้อยู่แต่พอเป็นพระโสดาบันปั๊บนับไม่ถ้วนเลย น้อยกว่าฤาษีก็คือคนมีศีล เราทำบุญกับคนมีศีลเราจะได้บุญเป็นแสน เราทำบุญกับคนทุศีลศีลห้าไม่ครบเนี่ยได้บุญเท่าไหร่คะ เป็นพัน ทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานได้บุญเป็นร้อย อันนี้เรียงไปโดยลำดับนะฮะเอาทีนี้เรียงจากน้อยไปหามากเอาเรียงขึ้นเมื่อกี้เรียงลงนะ ตอนนี้เรียงขึ้นละ น้อยที่สุดคือให้กับใครคะ สัตว์เดรัจฉานได้บุญเป็น เข้าใจคำว่าเป็นร้อยไหมเป็นร้อยหมายถึงว่าหนึ่งร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้จนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้แต่ไม่ถึงพันน่ะเข้าใจไหม เพราะนั้นการให้สัตว์เดรัจฉานแต่ละตัวได้ผลบุญเท่ากันไหมคะ ไม่เท่านะเราเอาหญ้าไปให้ ไปให้วัวกิน เนาะวัวตัวเบิ่มไปนะเราให้วัวกิน กับเราเอาหญ้าไปให้กระต่ายกิน แต่พอดีกระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายพระโพธิสัตว์อันไหนได้บุญมากกว่ากันคะ